ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพอกันกับส่องอีสานเกษตร กับคนอำเภอเดชจังหวัดอุบลของเฮานะครับเนาะ วันนี้บ่าวสลามหน่อยสิพาไปจับกบ จับลูกกบ ลูกกบหน่อยครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องกบหน่อย กบน้อยตาเหลี่ยมเมาเมา จับทรงครับจับขาย จับขายตัวละสองบาทครับ ตัวใหญ่เติบแล้วครับพี่น้องพอซื้อแห้ง เนาะ ตัวนี้จับใส่คุ ที่จับตอนกลางคืนก็เพราะว่า มันบ่ค่อยเต้นครับเราก็เลือกใส่ได้มันจะได้ใส่เดียวกัน เนาะเอาไปมันก็จะบ่กินกันครับพี่น้อง ใส่สองบาทนี่ถือว่าใหญ่ ใหญ่แห้งคุ้มแห้ง เพิ่นเอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยตัว ตัวละสองบาท อ่าพี่น้อง สำหรับสลามหน่อยก็เฮ็ดเล่นเล่นไปครับเป็นรายได้เสริมคือกันในหลายสองทาง มาเลยครับตาเหลี่ยมเมาเมา อืม หลายครับตัวนี้เป็นบอบออยู่ข้างบน อยู่ข้างล่างก็มีอีกครับเป็นฝูงคือกัน ออกแม่แพร่ลูกเพาะเองครับเป็นกบหน้านะครับ สายพันธุ์กบหน้ากล้องก็จะชัดแน่บ่ชัดแน่ นะครับ ตัวละสองบาทครับบางทีละครับพี่ ใหญ่กว่านี้โปมือนะครับว่าเป็นตัวละหาพวกนี้ แบ่งกันไปเลี้ยงไปทดลองเบิ่งครับพี่น้อง อ่าเบิ่งดีนะครับ ตัวนี้จับได้นี่ครับหนึ่งร้อยตัวก็สิประมาณนี้หนึ่งร้อยตัวครับนี่ หนึ่งร้อยตัวเขาก็มีแถมให้นำนะครับเพื่อ ตายเพื่อหยังนำแถมให้นำครับพี่น้อง จับมือเสาครับจะเอาไปส่งจับตอนกลางคืนมันจะบ่เต้น สามารถคัดใส่ได้ อาชีพเสริมครับตัวละสองบาทน้อยกว่านี้ก็ตัวละบาทครับ ลูกหมวกก็มีครับพี่น้องสนใจก็จังติดต่อเข้ามาก็ได้เนาะ สำหรับผู้ใดอยากเอาไปลองเลี้ยง เล็กๆน้อยๆครับ ก็เลี้ยงได้คือกันเนาะ นี่เลยกบ เดี๋ยวผมจะจับให้ลูกค้าก่อน นะครับมื้ออื่นเดี๋ยวจะพาเอาไปส่งครับ เพิ่นจะเลี้ยงใส่ไหนานะครับเป็นกึ่งธรรมชาติให้อาหารแน่บ่ให้อาหารแน่ ล้อมใส่กับนาดำสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับมื้ออื่น แปดร้อยตัวครับผมพี่น้อง ตัวละสองบาท ครับพี่น้องมื้อนี้จะพาไปส่งลูกกบครับแปดร้อยตัว ตัวแบบใหญ่ครับว่าเป็นเขียดโม่ อ่าลองเอาไปเลี้ยงเบิ่งครับพี่น้อง สี่ถุงครับถุงละสองร้อย เพิ่นจะไปปล่อยในป่าเขาครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่าสิเป็นจังไดนะสิดีหรือบ่ดีครับ อาจสิได้ไอเดียใหม่เนาะ เลี้ยงกึ่งธรรมชาติเพิ่นว่า อ่าตอนนี้ของแพ็คเรียบร้อยครับสตาร์ทรถเรียบร้อยพร้อมออกเดินทางครับไปกันครับพี่น้อง ไปส่งของกันบ่ไกลครับนี่ เลยอัดหลายในจักหน่อย ครับผมพี่น้องมาหอดแล้วครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังปล่อยลง ตัวแบบใหญ่เป็นจังไดอ้ายถือใจบ่
โอ้โกคัก
โก <laughs> ตัวใหญ่แห้งเนาะ ว่าแม่นอัน
ว่าพี่แอบว่าท้องผมมือวันนี้
ซ้ำเขียดอีโม
กบมันพ่ออันพ่อปนนะตัวนี้
สุดยอดดีๆครับหน้าเพิ่นดำเอาครับนี่เพิ่นจะปล่อยเลี้ยงไว้กิน
ไป
กึ่งธรรมชาติเนาะอ้ายเนาะ
แม่นกินธรรมศาสตร์เห็นเห็นมันกบหน้านะ
อืม อัดมาให้ถุงละ สองร้อยนะครับ
ไอ้เป็นกบหน้า
เฉลี่ยสองร้อยตัวเบิ่งดีครับออกไป
เฮ้ยมันแตกเงาๆเลยบัด
ดำตึมบเลย
งงวอ
<laughs>
นี่แต่จะเป็นกบครับบาน
เพียงแต่ว่า
หาหมองส่วน
อ่าเขาก็จะเป็นกึ่งธรรมชาติแล้วครับปล่อยแนวนี้ ให้อาหาร บางเป็นบางเวลาครับพี่น้อง
ไป ไหนเนี่ยหากินเองไงล่ะ
เบิ่งดีครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง จัมโบ้เลย ปปนเลยครับเลี้ยงเลี้ยงอีกอาทิตย์หนึ่ง
นี่ตัวอ้วน ไปมัน ไปไปอย่าเต็งกัน ไป
นี่ครับพื้นที่ถ้าเราปล่อยโล่งไว้สิเราก็ เบิ่งแต่นกเท่านั้นนะครับนกจะลงมากิน แต่ว่าถ้ามันหก
นกมันแล้วสิลงมาบัดนี้
แต่ถ้าหกก็เขาก็จะสนอยู่น้ำกอหญ้าน้ำขางกันแท้
เห็นเห็น
ยามนั่นก็มาหาจับไปปนยามกลางคืนครับ อ่ามาไต่เอาสุดยอดดีๆครับ
อุ้ยแตกยาวๆเลย นะ
แปดร้อยตัวนะครับแถมให้นะครับเพื่อเพื่อเหลือเพื่อตายแต่ว่าคิดว่าสิบ่ตายดอกครับใหญ่แห้ง
บ่มันหลอดตายบ่เดียวนี่
ถือใจเลยเอาให้อายแล้ว
งูก็จะเขาบ่ได้ดอกเนาะงูเนาะงูนี่บ่เข้ามาดอก
บ่บ่ครับบ่เข้าดอก
เพราะมันค่าแงงอยู่ ย่านห่วงแต่งูนั่นล่ะ
อ่า นี่ครับพื้นที่เพิ่นโอ้เฮ็ดดีครับพี่น้อง ปล่อยแบบธรรมชาติเลย เวลากินก็จะบ่ ได้ซีเรียส
ตัวดีตัวให้ให้ให้กบใส่ปุ๋ยให้นะ
อ๋อ
กะว่าเขาก็ให้กบใส่ปุ๋ยให้
อ่าครับ
<laughs> เอาปุ๋ยจากกบนี่ล่ะ
เป็นหน้าเป็น หน้าแบบ ปานีตเนาะครับเนาะหน้า หน้าหน้าดำ
แม่หน้าอินทรีย์นะ
ครับ
สิบ่บ่ใส่เคมี
โอ้เป็นดำเองนะครับนี่สุดยอดเนี่ย
เศร้าใส่เคมีตัว
อ๋อ เป็นยังไงครับคือคืออยากเศร้าใส่
นะ มันดินดินมันเสียนี่เดี๋ยว
อ๋อ
เบิ่งเบิ่งเฮามาใส่อินทรีย์เริ่มใส่พี่กายนี่ล่ะ
อ๋อ
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์พี่กายนี่
เริ่มสิปรับเปลี่ยนเห็นผลไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
แม่นดินมันเริ่มเริ่มเปลี่ยนแล้วแม่น ดินเริ่มดีขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ทั้งไตมันมีน้ำแล้วนี่หน้าไตนี่น้ำมันมีเด้
อืม แต่อยู่นี่มีน้ำขัง
แม่นฝนตกมีน้ำในดินเครื่องขนาดตึ้งตึ้งโขกกลัว้นะ
โอ
โน่นกลัว
สุดยอดอีหลีครับ
เพราะว่าดินมันดินมันอุ้มน้ำได้นะ
ครับ หลังจากนี้ก็ปักไปนะครับปัญหาเข้ามาไต่ <laughs> ห้า
บ่พักว่าไหนก็ต้องเห็นแน่นอนเนาะ
<laughs> บ่จักแล้วเนาะปัญหามีคนมึนมาโอ้ย
อ้อมหาเขียวมาอยู่
กบงานหน้างานนี่คือหลายแถบปัดว่า งานเขาเรื่องนี่เต็ม
จับเอางานเดียวพอแล้ว
ของอาญะ เต็มของอาญะเลยนะครับนี่
จับเอางานเดียวก็พ้อนะ
โอ สุดยอดเลยครับ ครับผมวันนี้ให้เรา นำลูกกบนะครับ มาส่งเรียบร้อย หลังจากนี้ก็จะ พายางเลาะเบิงสวนจะข่าวครับ ขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามนะครับ
กล้วยกำลังเกิดว่าท่านขึ้นก็มีไหมกล้วย
อ่า